กาบทักทายพี่น้องปองไปไม่หุบวับส่องซ้าคู่บะนาเด้อพี่น้องเด้อ <c oughs> มือนี่ยแ้าคู่กับมหนาพี่น้องมหน,า,หนามาจูบมาปลาแต่เนื่องแกว่าน้องใายมากก่อนแล้วเนาะมากก่อนเลยได้ปลาปลานี่เป็นปลาธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องบริวากันโปรยหลายปีเลยบุมีคนมาเล้วองแซ่คู่จะทำเบิร์น้องอ่าลายขากรดีพี่น้องเลยบุกเกิดวันจีลายปันเนี่ปกติเห็น มันเบิดเลี่ยวอ่ะบางสกากคู่บาดูหน่อยน้องไซ้เฮาตัวโรกไปกิบขาม,มันบุกเลยน้องไซ่เฮามากก่อนใส่แจกักด,ดูหน่าพี่น้องสภาพหน้าหลังจากที่บาโได้มาหน้าแต่ก่เาหันเป็นน้องไงไ่งใหญ่แต่ว่าหัวปัจจุบันนี่มันกระตื่นลงสภาพสภาพหน้าแต่เกาค่ะเป็นฟ้าใหญ่ใมื่อปัจจุบันมันกระเดิ่มตื่นกันมา พื้นก็ร้ายยุพื้นอะสบายดีเอซก่อนสาดีสบายดีเอซก่อนบผมไวบบอพามาหลอกเบิ้งพี่น้องโอ้พามาหลอกเบิ้งนี่พี่น้องเอามาเบิ้งป่ะักคุจิฟ้าไปหลอกเบิ้งนะ อันนี้ก็สิไปบอกมาตามแต่เกามีไม่แข็งนะจริงมมนแข็งในกกิบไม่แข็งตัวนหนอยๆแค่ไหนมันเ้นเส้นขี้พาไปลอยเบิ้งกันไปลยอยเบิ้งเพาะไปลอยเบิ้องน่นหอ่หางมูแดงพี่น้องห้างกะโก วอ้ยมีไข่ชื้อุ้ยมีไข่เฉยอเบื้องพี่น้องืมนี่ tester. ทางในหน่วยกับไข่มานหล่เบิ่งตามแก้มหองพี่น้องไฟ่ไม้ถ้าปั๊กกตี้ถ้าเป็นย่ามฟุ้นนะพี่น้องหนำหัวสิไลลงมาแล้วก็นน้องใหม่ก you know, ับจิเกิดได้แทนนี่ถ้าใี่จ yup. ีได้ข้าคู่เคยมา เฮ็ดก <laughs> oh, oh, oh. ีบม้าหน่อยนี่แคมหวยแต่แต่ว่าม่งเลยอ่ะโอ้ยหแต่ว่ามึงเลยอ่ะลมันอันนั้นมันฟุ้งเพาท่านตะโตขึ้นบหพี่นากติมันจะเป็นแคมหงแบบประมาณนี้แหตะกีหันมาาน้ามาน้าข้าตะกีฮะมันเป็นปลายยิ่งใหญ่้ลตะต้นไม้ลาย Nhưng nhoi mãi ướt kín bây giờ vụ tham mưu mũi. Nhưng nèo mũi. Này nèo mũi. Nhưng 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 nèo mũi. เดี๋ยวถามเดี๋ยวปลใหม่แถวน,นี้คือหลายแบบนั่นเป็นเป็นปลาปลาที่เฮาบริสาวนะ่ะยัง่องไปก็วางใหม่เห็นนะน้องใหม่เอา้า,ออากกหะว,หว่าอยู่บ่เนาะคนมาเกี่ยวกวงใหม่คือเฮาคืนหัวคืนหัวแต่ข้ายังหน่อยแต่แตะกี้หายามหาเกี่ยวดูอืดนางชีเฮาจูบลงมาหัวสิอืม ให้เบิ้งสภาพพี่น้องสะพานน่ะทีเฮาบุรีมาดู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 มาแนมพุ้นกูแหละซาคูจังสิมให้อีกน้ำไม่นี้ปกติค่ะมันจะเป็นแบบว่ามันจะเป็นหงในน้ำมันไล่เด็กพี่น้องน้ำมันไล่เคยเห็น ต้นไม้นะ่ะมันตายไปอาวบ้านค่ะค่ะค่ะอุ้ยห้ามห้ามป้งห้างบดแดงนะห้างสามห้างสี่ห้างผุนอยู่นี่นี่ค่ะพี่พีขึ้นบ้านนี่เฮงห้างพี่อ๋อห้างบุญกบไปน้อยเด้อสามกับปัน่น บใบไม้เนี่ยห้าบอกมือหนาหู้ยได้ห้างนะนะทุกเจ้าได้อยังว่าได้เขียดจะวันมีอยู่โอ้โอ้โอ้โอโอใจเบิง้งวาตามแถวหนึเจยเบิบ้งม่าหายเอฟซีเบิ้งไะเฮ้ยเขียนน้อยหนึ่งบ้างมันตีอ๋ออะไม่ใช่กับเป็นมั้งหะ <laughs> ได้ตีมิใช่ได้ตีออันนี้ก็แตะดนปลายคุณงานเฮาเมื่อบัดนี้ตัวไม่ตัวไม่ตัวสะอามอน,น,นี่จริงเจ๋งจักทีจักจะะั่นนะตะต่ะกูก็ตีห็นมาหน้าคู่หออเหมื่อตะกี้ ไฟตัวนี้ร้อยหยินจนวายร้อยน้ำเป็นตะ่กี้ควบเลึกงาดพระจันทร์นี้กระตื่นไวแต่พี่นนังเออฟบื่วไ้ากันเมื่อแมนบวากันเมื่อเมืนเมื่อก็เด้อไเอาพี่น้องอันเมือหน้าห้อมันแต่ชบแบบว่าเกินชีเตินห้างกำลังกำลังออก ลองดอูไปยีรถได้บบน,นี้ข้างกาสิเบะว่าห้องเงื้อเตียเสือหนึ่งกาสิประมาณนี้เลยนะนอกากสูสุดพี่น้องบนพ้นทางสภาพหน้าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เอาปุณหานาดนเออะเพิ่เติออ่ ไปหน้าเนื <m ics> <m ics> ้อก็มนอยู่นะเอซีก็ตกใจแล้วเอฟซีก็ได้มาตากันเยอะแอรรีเดอรกกกก เปงเียงี่นจริหน้าทงนี่ฮะสาวกูเคย,ยเื่อยไทยเบิ่งงลร้เถืออละเบิ่งเจ็เปิเ่องตกนเป็นหานเครื่องอันนี้ป็นกง่วนะอันนี้เปห้องน้ำที่บริสายเลยออันนี้ฮะอ,อันนี้เป็นตูบั่วปเทียงหน้าเทียงหน้า,าบรรยากาศของอยูู่่พี่น้องทประมาณนี้เลนะัน ยังหน่อยอ่ะฮะก่ัวนะฮะจะฟ้าไงวะเอฟีกระตุกใจไอ้ตุางันตือนอันนี้ก็ไม่ทางเมื่อเฮือนฮะต่ถ้าวไกลโบตะก่อนก่าไกล้่น้แต่ก่อนแต่ประัดปัจจุบันนี้มันมันเกเป็นอันไกลเบิรทางใดเออเออเออเบิง สำหรับกิมมี้ฝากไว้เพื่อจะมีมด้วยพี่น้องด้วยพอกัแชดได้ลาย